อาจจะเผาเวที
อยากลองเต้นดู
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าครูก็ใกล้ๆนี่ไง
อืมอืม
ก็ช่วงดึกๆก็ว่างอยู่ก็
ว่า
นี่
ต้าเตรียมดอกไม้สักช่อหนา
อ๋อได้เลยครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
อ่ะแน่นอนมาสองคนอย่างนี้เราก็ต้องพูดเรื่องคอนเสิร์ตก่อนอันดับ
ครับ
เลิศ
แรกเออเออเออ
นี่
แฟนคอน
fan con fan con
ครับ
แฟนคอนแรกเลยนะคุณแม่
ใช่
ครับ PerthSanta Time Stopper Fan Con นะครับผม
แฟนคอนครับ
PerthSanta Time Stopper FanCon.
จริงๆต้องขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่พี่ถาขอบคุณทุกๆคนเลยที่ทำคอนเสิร์ตเพิร์ธแซนต้าอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆทุกคนถ้าไม่มีก็คือจะแบบ
ใช่
งานนี้ไม่มีขึ้นมาแน่นอน
จริงขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ
ครับ
เพราะทุกคนรอคอยตั้งแต่ก่อน LOL ซะด้วยซ้ำจริง
สุด
ใช่โอ้โหดีใจมากเลย
เออเป็นไงบ้างพอสองคนต้องมารวมตัวกันน่าจะหนักหน่วงอยู่นะ
ๆหนักหน่วง
ไม่หนักหน่วงนะ
หมายถึงทีมงานอะหนักหน่วง
ทีมงานหนักหน่วง
โชว์อะไรดีเออคิดโชว์อะไรดี
เออ เออ เออ
เตรียมพบกับความปวดหัวได้เลย
เออ
เออ
ไม่ใช่สิเออ
แต่สนุกแน่นอนพอมานั่งแบบมาเป็นเพิร์ธกับซานต้านะครับ
ใช่ คือเอางี้ผมว่าครบรสครับผม
ครับ
อืม
ก็อยากให้มีทุกรสเนาะแบบทั้ง
มีทุกรส
อืม
เดือดทั้งหวานทั้ง
อืมอืม
อะไรอย่างนี้
น่าจะครบเลยแหละแบบเพราะว่า
ใช่ครับผม
LOL เรายังไม่มีเพลงหวาน
อืม
ยังไม่มีเพลงแบบ
ยังไม่มี
ใช่
ซึ้งๆอะไรอย่างเนี้ยก็
อะไรอย่างนั้น
งานนี้ก็เลยคิดกับต้าอยู่ว่าน่าจะมีเพลงซึ้งๆบ้าง
อ่าฮะ
อืม
หนุกๆบ้างโจ๊ะๆบ้างอะไรบ้าง
แต่ทุกคนต้องซื้อประกันไว้เลยนะว่าอาจจะต้องตรวจสุขภาพว่ามันจะมี
ใช่ครับ
ครับ
พวกแบบหลายรสชาติไงในร่างกายที่ต้องเจอ
หลายรสชาติ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยว
เออ
มันจะเค็มโดด
ใช่พี่อาจจะต้องฉีดอินซูลินเลยเพราะว่าอาจ
เป็นโดดเป็นไต
อ๋อเบาหวาน
จะ เบาหวาน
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 โอเค
ใช่
หวานเกิน
ก็อาจจะต้องตัดขาทิ้ง
เอาลำบากแล้ว
อันนั้น
ให้ฉันตัดขาละล่าสุดเออเอางี้ใน part เธอสองคนฉันรู้แหละว่าเธอมีไอเดียกันสมมติ
ครับ
เออ
อ่ะพี่ตูอยากเห็นน้องสองคนทำอะไร
อยากเห็นแบบไหน
เออ
เออ
เนี่ย
คุณแม่ส่งมาโดยที่ดิฉันคิดไม่ทันคุณแม่
เราต้องคิดให้ทันเราเป็น
แล้วพี่พออยากเห็นน้องทำอะไรคะ
ไม่ ไม่ไม่เพราะว่าคุณสองคนอ่ะเขาได้ชื่อว่าเคมีปีศาจไง
เอ
ยังมีปีศาจใช่
เออ
ปีศาจ
อ
เราก็อยากเห็นแบบว่าเออเวลาโชว์หวานแบบ
อืม
devil ปีศาจมันจะเป็นยัง
เออ
จะเป็นยังไง
ไง
เออ
ก็อาจจะเผาเวที
เออ
เผาบางที
อุ้ยตายแล้วแต่ละร้อนแรง
นี่
ใช่
เป็นการแสดงความรักแบบเร่าร้อนนี่เอ
เราเฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
้ ย
แต่ว่าโผล่ขึ้น
แซ่บ
โอ้
มาใส่หูกระต่ายไม่ได้นะลูก
โอ้โห
เป็นแบบเล่าร้อนสไตล์ตาต้า
เออ ว้า
เป็นหูกระต่าย
เป็นสไตล์พี่เพิร์ดก็อาจจะเป็นนาฬิกาวินเทจ
เออ
อุ้ย
เพื่อ
ฮะ
แปลงร่างเหรอ
แปลงร่างเหรอลูก
แปลงร่าง
แปลงร่าง
แปลงร่างเป็นไอ้เต้าเพิร์ด
เออ
ไอ้เต้า
อยากให้พี่พอเต้นเยอะๆอะเธอ
อยากเหมือนกันนะพยายามฝึกอยู่แต่มันยากมาก
เออ อยากเห็นเอว
เอวแบบเด้งๆไง
เอวหวานหวานหน่อยลูก
นี่
ไหนไหนไหนลอง
เออ
เฮ้ย
ไหนลองดิลองดิ
เขาก็โชว์ไปแล้วไงใน LOL เอวหวานหวาน
มันยังหวานไม่พอดิมันต้องหวาน
ใช่ไหม
เอออยากแบบเออเต็มเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เลยวันนี้
ไม่เพราะตอน LOL คุณขึ้นสลิงไกลฉันไม่เห็นขอ
เต้นเต็มเพลงเลย ใช
ใช่
ดูหน่อยขอ
มันจะ
่
ดูหน่อยขอ
ยากมัน
เธอไม่
ดูหน่อย
คือแบบอยากใช่
ได้อยู่ฝั่งฉันไงฉันเลยไม่เห็น
เออขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าครูก็ใกล้ๆ
พี่ก็อยาก
นี่
นี่ไงไม่ต้องห่วงเพราะว่าครูก็
เอ๊
นี่
ใกล้ๆนี่ไง
จริง
คุณต่อเลยเหรอ
อยากฝึกมากนะหมายถึงว่าแบบอยากลองเต้นดูอยากแบบ
ครับ
เอออยากฝึกกับครู
แล้วสมมติ
ก็เวลาไม่ได้อะไรนะแต่ว่าก็ช่วงดึกๆก็ว่างอยู่ก็
อืมอืม
ว่า
นี่
เธอสอนกันตอนดึกเหรอ
ว่าง
เดี๋ยวให้เขามา
เดี๋ยวเธอส่งกันตอนดึกเหรอ
อะไรฮะ
ส่งกันตอนดึกเหรอ
บอกเพราะว่าตอนกลางวันทำงานครับผมใช่
นะ
เอาแล้วไม่นอนพักผ่อนกันเหรอไม่นอนพักผ่อนกันเหรอ
แล้วถ้าเผื่อแบบไม่ ก็เดี๋ยวทุ่มเทกับงาน
อ๋อเต็มที่เต็มที่
ทุ่มเท
เป็น
ใช่ครับผม
อ้าวแล้วไปซ้อมที่ไหนอ่ะ
ตุ้มเตะ
เออ
ดึกๆมีที่ซ้อมเห
เออ
เอา
รอ
ซ้อมที่ไหน
บ้านที่ยังว่างอยู่นะเนาะเออ
เป็น feel video call อย่างเงี้ยเหรอ
วิดีโอ
ว่า
อ๋อ บ้านพี่ยังว่างเหรอ
เอายังว่างครับยัง
เออ
อ่ะก็น้ำมันไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยมี
ว่างยังว่าง
เออ
เงินจ่ายค่าน้ำมันเลยช่วงนี้
เดี๋ยวไปรับก็ได้ไปอ่า
เออ
โอเคก็เออก็ไปสอบกันที่บ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะอ๋อ ขับรถไปรับซันต้าแล้วก็พาไปเรียนที่บ้านเพิร์ธเสร็จ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือเพิร์ธขับรถกลับมาส่งซันต้า
ใช่เอารถกลับไปเลยให้ไปเลย
โอ้ยอ๋อ
มันเราไม่ตายรับเธอดูเปย์
อุ้ย ทำไมสายเปย์จังเลย
อยากสอนเลยอะ
แต่สมมติว่าถ้าแบบว่าหนึ่งท่าตอนเนี้ย
เออ
ครับ
เออ
อยากให้พี่เบิร์ดเต้นท่าอะไร
เออเออ
เอาแค่แบบ
ฉันส่งเลยว่า
อ่ะ
เออตอนเนี้ย
เอาแค่แบบเออ
เออ
ดิฉันส่งเลยเพราะว่าดิฉัน
ยังไงมันถนัด
นี่
คิดไม่ทันให้
เออดี
สตาร์คิดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาท่านั้นเอาเออ
ก็ท่านี่ไง take it off นี่ไงเออ
เอ
เออ take it off
เออ
อเอ้ยเอ้
อ่
ย
เขาเต้นได้
า
มาละ
ตอนนั้นงานอีเวนต์
เขาเต้นได้
โอ้โหไม่เคยเต้น
เขาโชว์อยู่
ใช่
เลย
อ่ะ
ไหมล่ะเขาก็เต้น
อ่ะอ่ะ
โชว์
เต้นใน
ไอ้สาระ
อ่ะลอง
เออ
แต่จริงๆอะอยากฝึกนะ
ต้าลองแล้วต้าลองสิ
เออ
ลองถอดสิ
อุ้ยลองลอง
ไม่ใช่
เพลงลองเพลงถอด
อ๋
เพลงถอด
อ๋อฟังแล้วแปลก
อ
เออ
มัน
พอเป็นภาษาไทยนี่แปลก
ต้องมีมันต้อง
เห็นไหมล่ะ
เลย
ๆเออ take it off take it off
Take it off นี่เป็นถอดเพลงถอด
เออ
ใช่
แต่ไปเออขอบคุณมากพี่แต่ผมจะเรียกเพลงถอด
หน้าเนอร์ต้องไปไหมหมายถึงว่าการ
เออเพลง
present ท่าเต้นแล้วหน้าเนอร์ต้องไปไหมมันต้องมีอะไรที่พี่เพิร์ธต้องเสิร์ฟอีกไหมเออ
เพราะตอนต้าเต้นได้นี่ไง
มันก็เอาจริงๆก็ เรื่องนี้มันค่อยๆพัฒนาไปได้
อ่า
ใช่แต่จริง
แต่ยากก็เป็นอะไรที่ยากมากเรื่องเต้นเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะมัน
ไม่พี่
เออ
ขาแข้งพันกัน
แค่ใจเรามาเราก็ไอ้นี่แล้ว
นี่
ใช่ใช่
เอออ่ะแล้วพี่เพิร์ธอยากเห็นต้าทำอะไรบ้างไหม
โอ้จริงๆก็อยากเห็นเขาเต้นเพราะเขาชอบเต้นมาก
อืม
ครับ
จริงน่าจะมี
เขาเต้นเก่งอยู่แล้ว
เก่งมากแล้วจริงๆยังมี skill ที่ทุกคนยังไม่ได้เห็นด้วยฮะ
อุ้ย
อ่าวะ
เอาจริงเขาแบบเก่งมากจะแบบ
ลีลา
โอ้เยอะครับพี่
อะไรอย่างนั้นอาจจะแบบ
มีงานรำบนเวที
งานเรา
เออ
นึกออกไหมคะเออ
ก็ไม่แน่นะก็ไม่
อ่า
รำไทย
แน่จริงๆก็เป็นไอเดียที่
ใช่
เออ
ดีครับ
ไหมล่ะเออ
เต้นรำบนเวที
อุ้ย
นาฏศิลป์ไทย
มัน
นาฏศิลป์
เต้นรำ
ป้าเขาบอกว่าเต้นรำบนเวที
อ๋อไม่ใช่เต้นรำอย่างนี้
เอ
เอ
เต้นรำ
อ
อ
มันเป็น basic ต้องเป็นรำไทย
เออ รำไทย
รำไทย
ตั้งวงเลยนะ
เดี๋ยวพี่ฝากผีตาโขนไปด้วยอีกนึง
เขาเป็นผีพุงใต้ใช่ไหมคะ โอเคอ่ะ
อ่ะ
มันต้องมีเพลงร็อกนะเธอว่าไหม
เออ
มีครับมีแน่นอนเพราะว่าเพลงร็อกฮิปฮอปแบบนี้ครับที่คิดไว้
แน่นอน ใช่ ก็
แน่นอน
อืม
ผมว่าเพลงที่เป็นตัวตนของ PerthSanta เนี่ยน่าจะได้เห็น
ครับ เอามา mix กัน
ต้องมีเออ
แน่นอนใช่ครับ
แล้วก็มันอาจจะมีแบบหวานๆบ้างอะไร
เพลงรักพอมีเพลงร็อกก็ต้องมีเพลงรักเอ้
ซึ้งๆหน่อยอะไรนะครับ
เอ้ย
ย แล้วทำไมฉันรู้สึก
เพราะเพลงรักยังไม่มีกับ
ดินยังไม่ได้ดูเลย
PerthSanta เลยนะตอนที่แบบ
โอ้ยต้องมีละ
มาใช่
ใช่ครับผม
เริ่ม
แล้วทำไมฉันยิ้มตาหยีฉันจินตนาการไปแล้ว
เพราะว่าเขาเออมันเป็นคู่นี้น่ารักเออเห็นปะล่ะ
เออ เออ
แล้วมันจะมีแบบว่าจูบกันบนเวทีไหม
เออซีนนี้มีไหมซีนนี้มีไหม
มันจะมีไหม
คืออันนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยตอนแรกเลย
เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่เออเป็นจังหวะแบบจังหวะไปโป๊ะ
มันไม่โดนด้วยทุกคนจริงๆอ่ะ
จริงแต่ในมุมกล้องมันโดนนะ
อุ้ยแต่มันโดนฉันว่ามันโดนเธอ
แป๊บนึงนะ
หนูไม่โดนกี่โมง
พี่เพิร์ต้า เออไม่โดนกี่โมง
อันนี้ความจริงนะโดนไหม
มันเป็นการอยากแกล้งครับ
เธอ
จริงๆก็ไม่โดนมันแบบ
โดนไหม
ไม่โดน
เคยเห็นเขาไหมลูกไปแกล้งเขากำลังสนอง
เธอต้องบอกโดนนิดนึง
อ่ะโดน
เธอต้องบอกโดนนิดนึง
เอาโดนนิดนึง
โดนเนาะเออ
มีความลับ
โดนนิดนึง
มันไม่
อ่ะนิดนึงเออ bye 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 bye
ไม่เพราะว่าเราดู
ไม่ คือไม่มันคือการอยากเกิดจากการอยากแกล้งของเราทั้งคู่ครับ
อืม
ใช่
แต่แบบทำปากจุ๊บๆอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วการอยากแกล้ง
จุ๊บ
อืม
เพราะว่าตอนแรกเราพูดขอบคุณกันซึ้งมากเลย
ใช่
อะไรอย่างเนี้ย
กำลังอินละกำลังน้ำตาร่วงละ
แล้วมีแฟนคลับบอกไงบอกว่าถ้าพี่เพิร์ธหอมแก้มซานต้าเนี่ยเขา
ใช่ โอนเลย
เออ
จะโอนเลยจะแจกเงิน
แจกเงินเยอะ
อืมแล้วหอมไหม
แล้วก็หอมโป๊ะแบบโป๊ะพอดีเลย
ด้วย
โป๊ะเลยก็ให้มากกว่าหอมไปเลย
โอ้เลย
มีท้าหอม
อ่ะแล้วได้ยังแล้วได้ยังแฟนคลับโอนให้ยัง
อะไรนะ
แฟนคลับโอนให้ยัง
เหมือนน่าจะแจกนะอะไรแจกกันสักอย่างหนึ่ง
มาเขาน่าจะแจก
อ๋อ
ใช่
เออ
แจกแฟนๆ
แจกแฟนๆ
เขาแจกคน
อื่นใช่
แต่
จริงๆ
ไหมคะ
ทุกอย่างจะเกิดขึ้นใหม่ในแฟนคอนคู่ก็คือ
ใช่ครับ
เออ
หอมแก้มจุบ
เออ
เออ
หอมหน้าผาก
อยากให้ทุกคนรอติดตามดูโชว์ดีกว่าครับ
ทีโซน
นะมัน
เป็น
มี
มี
feel ทีโซน
หลากหลายอารมณ์แน่นอนครับผมแน่
มันมีแก้ม
เออ
มันมีหน้าผากแล้วก็มันเป็นเฉียดปาก
เออมันเป็นทีโซน่าเออเฉียด
อาจจะ
มัน
ปาก
เห็นพี่เพิร์ธเล่นกีตาร์และเต้นด้วย
จะมีไหม
ก็
ไม่มัน
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่อยู่ที่จูบก่อนมันมีแก้มมันมีหน้าผากมันมี
ไม่ไม่มีจูบก่อนเปิดด้วยซีนจูบเลย
อันนี้
ไม่เพราะว่าวันนั้นอะแฟนคอนวันที่19อ่ะยกไปทางชั้น30เลยนะ
อืม
เหรอครับ
เขาจะฮอปเออ
เออเขากะว่าจะไปฮอปกันทั้ง
เขาจะฮอปกัน
โอ้โหขอบคุณมาก
ทั้งงาน
เออ
ขอบคุณ
เพราะ
เลย
นะฮะ
ฉะนั้นเธอเบาไม่ได้แล้วอ่ะเออ
อืม
ไม่ได้เลยอันนั้น
ครับก็
เราอาจจะไปหอมแก้มพี่ถาแทน
หุ้ย
ใช่
เป็นจุ๊บนี่
จุ๊บจุ๊บพี่ด่า
บอสเราก็คือเพิร์ธอยู่ซ้ายซันต้าอยู่
หรอ ก็
อยู่ขวาแล้ว
ขวาพี่กาอยู่กลาง
แล้วก็
เป็น อาจจะเป็นอีกหนึ่ง
แล้วก็
เอา
โชว์
Love you my boss
ไปแบบ
รอด
เฮ้ยแต่มีหนึ่งอย่างที่ฉันอยากจะถามเธอความเคยชินของเธอสองคนน่ะ
ครับ
ครับ
มันเยอะขึ้นทุกๆวันเลยเนาะ
โอ้ จริงมันสนิทกันมาก
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
ผมว่าสบายใจไปถึงว่าเรา
มันก็เออมันไป
เล่นเล่นอะไรกับเขาเราไม่ค่อยไม่แบบไม่รู้สึกไม่สบายใจอะแต่แบบสบายใจดีแบบ
เออไม่
ก็คือเล่นได้เลย
พี่โยนมาเดี๋ยวผมตบให้
ตบแบบตบหัวพี่นี่แหละ
เออ
ตบ
เดี๋ยวไม่ใช่
ตบ
หัวเหรอ
ยัง
เออก็เห็นหนึ่งรายการเหมือนเขาสั่งให้เธอเซลฟี่
ยัง
ครับ
ซึ่งต้องเซลฟี่คนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงกันล่ะ
ก็
เอาพี่ดูเยอะกันใช่
เอ้ย search ข้อมูลมาเยอะแล้วเนี่ย
เขาติดตาม
แม้นอนน้อยแต่นอนนะ
เออนั่นแหละ
เออทำไมอ่ะทำไมมันต้องแบบ
ยังไงนะเรื่องนี้
คือปกติผมเป็นคนขี้เกียจถ่ายเซลฟี่พี่เวลา
เขาจะมีมุมเฉพาะ
อืม
มุมคือผม
ของเขา
อ่า
ถ่ายก็คือถ่ายอพอร์ต
ใช่เป็น
อะไรถ่าย
อืม
เรียกว่ามุมเก่ามุมเก่า
มุมหล่อมุมโดน
มุมเก่าๆมุมเก่าๆผมถ่ายไปเรื่อยๆพี่มองว่าถ่ายเลยต้าเขา
อ๋อมุมเป็นมีมุมของตัวเอง
เป็นโอแฟชั่น
จะมีมุมเกาหลีเขาแบบ
อ่า อ่า
เออ
เขาเป็นมุมที่แสงเข้า
เขาก็ต้องยก
เออ
จมูกลงจมูกโด่งอะไร
ใช่
อ่าจะมี
แบบก็เลย
เขาก็เลยโยนมาให้ผมตลอดเลยครั้ง
หนึ่งปีนี้ก็เลยก็ให้ต้าเป็นคนหน้าที่ถือโทรศัพท์แทน
รูปที่สวยๆออกมาก็คือ
ซานต้าถ่ายหมด
ผมเป็นคนถ่ายให้
โอ้ยตายแล้วคนอื่นถ่ายก็ไม่โดนใจอ่ะเธอ
เลิศนะ
ถ้าพี่เพิร์ดถ่ายก็ให้ทุกคนสังเกตก็จะเป็นมุมต่ำๆนิดนึง
ดูถ่ายเนี่ย
ยังไงอ่า
อ่ะ
เรียบร้อยเลย
อ่ะ
นี่
อ๋อเป็นเซลฟี่
โอ้ยพี่มานี่มา
อ่า
โอเค
ปุ๊บมันได้เลย
ใช่ครับ
เออเขาเป็นแฟชั่นไงแฟชั่นนิด
เออ โอเค
ครับ
เกี่ยวไหม
คือโดยปกติ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
บอกเกี่ยวเลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเลย
เดี๋ยวพี่หน่อยเดี๋ยวให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เกี่ยวพี่เออ
หักมุมมากเลยแบบปื๊ด
เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว
ไม่ไงว่าเขาเคยไปอยู่เกาหลีเขานู่นนี่นั่นเขาไปเขาก็จะ
ปุ้ม ใช่
ไปแข่งเอออะไรอย่างเงี้ยเออก็จะรู้
รู้
เขามี
feel
เอา
สไตล์
เออ
อยู่เกาหลี
อืม
พี่เพิร์ลเขาเพิ่ง
ใช่
แบบฝึกหัดไงเป็นเด็ก
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว train
เด็กใหม่เธอเด็กใหม่
เด็กใหม่เด็กใหม่
ให้เอง
เด็กใหม่ใหม่
เด็กใหม่เด็กตก
เออ
train
เจนของผมเนี่ย
แล้วมีอะไรติดกันอีกไหมหมายถึงว่าต้องทำด้วยกันแบบเคยชินอ่ะ
อืม
มีอีกไหมคะ
ไม่ถึงโอ้โหจริงๆก็ทุกเรื่องนะคุยกันทุกเรื่องเลยนะมันโคตรสนิทเลยจริงๆไม่
อืม ใช่
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เคยแบบพูดกันจริงๆครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
คุณมีช่วงเวลาที่ห่างกันไหมหมายถึงห่างกันแบบว่าไม่ได้คุยกันเลยไม่เจอหน้ากันเลย
เออ
ก็มีครับมีบางวันแล้วก็แบบบาง
ใช่
ใช้คำว่าบางวัน
วัน
บางก็อย่างแบบ
น้อยมาก
ใช่
ต่างคนต่างไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
อืม
ใช่
แต่ดีอย่างคือเราสองคนแบบชอบโทรคุยกันเคลียร์แบบหมายถึงไม่ได้เคลียร์ท้อง <laughs> เคลียร์แบบ
เรียก
เฮ้ย
ไปคุยพวก
คุยนั่นคุยนี่
คุยเรื่อง
ทุกเรื่องอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
งานเรื่องแบบ
ชี
อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเลย
ใช่อะไรแบบนี้ครับผม
เธออยู่กันมา10 เดือนเหรอ
10 เดือน
แล้วดูเหมือนคบกันเหมือนคุยกับเหมือนคบอ่ะเหมือนคุยกันมานานเหมือนกันเนาะ
ใช่
แบบเออเหมือนเออรู้จักกันมานาน
เออ ฉันอยู่กันมาหลายปีฉันยังไม่สนิทกันเลย
ยังไม่สนิทกันเลย ทุกวันนี้เมากันฉ่ำแล้ว
อย่าหันหลังนะหันหลังก็คือเรียบร้อยอ่ะ
เออ เอา 10 เดือนแต่แบบว่าสนิทมาก ใช่ไหม
ไม่แปลว่าคือแทบจะคุยกันได้ทุกเรื่อง
ครับสนิทมาก
ได้ทุกเรื่อง
เลย
ทุกเรื่องใช่ครับ
พี่ผมแบบกล้าคุยกับน้องหมดเลยแบบเรื่องอะไรที่แบบไม่กล้าคุยคนอื่นก็กล้าคุยอะไร
อ
จริงผมก็เป็นเหมือนพี่เขาครับอย่างแบบอะไรท
ื ม
มันี่ไม่
ต้องการคำปรึกษาผมก็จะเลือกปรึกษาพี่เขาเป็นคนแรกๆใช่ครับผม
ใช่ ใช่
เลิศ
เออมันเลยทำ
แปลว่าเป็นคู่กรุงความลับเหรอ
อะไรนะครับ
เป็นคู่กรุงความลับกันและกัน
กลุ่มความลับของกันและกัน
ใช่ครับเรา
เอาก็คือเล่าให้กันฟังทุกเรื่อง
ก็คุยกันบ่อย
เราเรื่องที่พูดไม่ได้ของ
ลองพูดให้ฟังได้ไหมฉันอยากรู้ฉันเป็นคนไทย
เรื่องหนึ่ง
อย่างนี้ครับ
คนไทย
เออ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
แต่ทุกเรื่อง
เออ
มีไหมคะสักเรื่องหนึ่งแบบเออ
มีไหม มีเรื่องอะไรที่ไม่ได้บอกเขาไหมแล้วอยากจะบอกเขาเลยวันนี้
เรื่อง
อืมไม่ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่เป็นความ
บอกปุ๊บ ไม่
ไม่เป็น
ลับสิ
อ๋อเหรอ
ความลับ จริงถ้า
เออ
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
เออ
ก็นี่เลย
PerthSanta Time Stopper Fan Con
แฟนคอนนะจ๊ะ
อ๋อจะไปพูดบนเวทีเห
ครับ
ครับ
รอ
เอออุ๊ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเดี๋ยวรอให้เขาไปพูดบนเวที
รอเลยนะเดี๋ยววันที่
เออ
เออแต่อีกอย่างที่อยาก
ใช่ครับ
ยังไงกันล่ะ
รู้ลูกคุณ
ครับ
หลายคนบอกลูกคุณนี้ก็เป็นเดอะแก๊งแสบเหมือนกันนะ
แสบมาก
ยังไงยังไง
แต่ครับน้องเมี่ยง
น้องเมี่ยงเป็นเด็กแสบซนนะ
น้องเมี่ยงว่ะน่ารักมากชื่อ
น้องเมี่ยง
เราจะได้เห็นน้องเมี่ยง
ครับ
ครับ
บนคอนเสิร์ตแน่นอน
อืม
แน่นอนครับ
เออ
ใช่
energy แกนี่เหลือล้นนะ
จริง
เมี่ยงนี่ที่สุดบนโลกใบนี้แหละ
แต่ถือว่าถอด character ออกมาได้
อืมเป๊ะอยู่นะทั้ง
เหมือนมาก
ใช่
หน้าตาทั้ง
ครับ
เขาพูดได้ยังไหม
เขาพูดไม่ได้เขายังฝึก
พูดไม่ได้
อ๋อยังพูด
กำลังฝึก
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
กำลังฝึกอยู่
ต้องฝึกพูดอยู่เนาะ
เดี๋ยวสอน
เออเป็นอาจจะมาเดินเดินมาว้ากับแบบ
เขากี่ขวบ
เออไม่พูดอะไรเอาไปวางอย่างเดียว
แค่นั้น
เขา
ว้ากับ
ปกติเด็กคนอื่นเกิดมาอุแว่อย่างเงี้ย
อายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะไม่ถึงเดือนครับพี่
ฮะโอเค
ไม่ถึงเดือนเลยเห
ไม่กี่วัน
ไม่ถึง
รอจริงป้า
เขาเพิ่งออกมาเมื่อตอน
ใช่เพราะน้องเพิ่
ใช่
LL
ใช่
งคลอด
ใช่แต่ตอน
คลอดออกมาก็
เอาน้องออกมาเดินนะเดินน่าจะยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเขาเดินได้แล้วคุณแม่เลิศมากเลยทีเดียว
ไม่ แล้วดูน้องจะเป็นหัวหน้าโจทย์ไอ้หัวหน้าแก๊งด้วยนะ
หน้าแก๊ง
เออ
เออแล้วแต่ละลองเห็นทีมหรือยังทีมที่หน้าตาเหมือนกันอ่ะ
ครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
เขาคัดมาแล้วนะ
อ่า
ผม
ใช่
เออ
เออเออเออ
มีอะไรนะมีโทฟอกแล้วก็
โทโมฟอก
อืม
มี
มี
มีโดเมีย
DOMIIA ครับนอกนั้นเขาคนดีหมดเลย
เออ
อ๋อของเราเป็นแบบแล้วของเราเป็นลูกยังไงเป็นแบบ
ใช่
เป็นลูก bad bad ครับ
อ๋
ลูก bad
เออ
อ
baddie
แบด
เออ
เออ
แบดดี
เออ
อืม
แต่น้องไข่ต้มน่ารักมาก
ไข่ต้มแต่ไข่
เว้ย
อืม
ต้มผมชอบมากนะผมเอ็นดูไข่ต้มมาก
อ๋อชอบไข่ต้มเหรอ
ดูน้องน่ารักอะน้องแบบ
เอ็นดูพ่อแม่เขาด้วยแล้วก็
ดูพ่อแม่
เอ็นดูไข่ต้มมาก
ใช่
เออ
อืมอืม
ใช่
ชอบ
ไข่ต้มกับเมี่ยงนี่สนิทกันมาก
ใช่ครับ
อือฮะ
เราเรียกน้อง DOMIIA เราว่าอะไร
น้องเมี่ยง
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 เอาเป็นน้องๆไง
อ้าว
เป็นชื่อ
แล้วลูกเรียกเราว่าอะไร
แล้วน้องเรียกเออเรียกคุณสองคนว่าอะไร
น้องยังพูดไม่ได้เลยครับ
ยังพูดไม่ได้ครับ
กำลัง
อืม
อ่ะอยากให้น้องเรียก
ฝึกพูดอยู่
สมมุติถ้า
ว่าอะไร
อยากให้น้องเออ
พูดได้อยากให้น้องเรียกว่าอะไร
เขาแบบอย่างบางคนเขาบอกเป็น
สมมติเรียกได้ครับ
งานพ่องานป้าปางานพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าเป็นพ่อพ่ออ่ะแล้วเราอ่ะ
พ่อ
บีบีบูบูอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ
คุณมีพูดแล้วดิ
หรือ daddy
Daddy daddy
แดด
แดดดีแดดดี
daddy
daddy อ่ะเธอเป็น daddy
daddy ใครเป็น daddy ใครเป็น daddy
ผมเป็น daddy
แดดดี
นั่นแน่รีบเป็น daddy เลย
นี่ daddy
และนี่แหละ
เธอเป็นอะไร
อันนี้คิดตีเอาป้า
เป็นป้าป๋าครับ
เอออุ้ยตายแล้ว
คิดตีอะไรล่ะ
เขามีพ่อคู่เขาไม่มีแม่เขาตอนเนี้ย
ไม่ได้เป็นอะไร
มันยังไง
โอ้โห
อะไรนะ
อ๋อ
daddy
daddy
แดดดีป้าป๋า
ป๊าป๊า
ป้าป๋า
อาเฮีย
ว่าไงว่าไงอากง
กูเป็นอากงเลย
อากงแล้วค่ะเออเป็นไงแดดดีป้าป๋า
ไหน ไหน
เออ
เออ
พี่ต้าลองเรียกพี่เพิร์ดว่า daddy สิพี่อยาก
อ่า
อ่ะ
ได้ยินนะว่าแบบ
อ่ะ เดี๋ยว
อ่ะเราต้องสอนน้องไง
เพื่อตี
เพื่อตีเขา
เอาไม่ daddy
บอกให้เรียก daddy daddy
อ๋อ
เออ
daddy
คิตตี
เรียกป้าป๋า
อ๋อป้าป๊าป้าป๊าป้าป๊าโทษที
ป้าป๋า
ไม่ยอมกันนะครับคุณผู้
คิตตี
โอ้โห
ชม เลิศ
เป็นโรคเพิร์ดดิ
ในตีแล้วหนึ่ง
แต่อันบนคอนเสิร์ตเรากลับมาที่คอนเสิร์ตละแฟนคอนมันจะมีแบบการโยธา
เออ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในคอนเสิร์ต
reunion นะ
กัน
อะไรนะ
ใช่ไหมการโยธาเนาะใช่
เออ
อ่า
reunion อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ไม่แน่นะจริงผมมันน่าอยากจะมีทำ part แบบซึ้งๆอันหนึ่งก็เป็นตัวละครที่ทำให้เราเริ่มต้นมาจริงๆก็รักตัวละครนี้มากรักกัน
ใช่ รักมากๆครับถือว่าเป็นผูกพัน
ก็อาจจะร้องเพลง
อยู่มาตั้ง7 เดือนกว่าใช่
7 เดือนนานมากอันนั้น
เออแต่ตัวละครนั้นอะ
เธอเขาพูดกันหลักเดือนแต่เขาเหมือนอยู่กันมาเป็นหลายปีเนาะแม่เนาะ ทำไงให้มันสนิทกันขนาดเนี้ย
ไม่เดี๋ยวพี่สองคนจะได้ไปทำบ้าง
ใช่จะไปทำบ้างเธอจะมีเคล็ดลับไหม
ได้ได้
ไม่ก็ เคล็ดลับให้สนิทเหรอผมว่า ด้วยความที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างนิสแบบนิสัยคล้ายๆกัน
เหมือนกัน
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับผมความแบบความคิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะคิดไปในทิศทาง
ม
ครับ
เดียวกันแล้วเวลาเรามีอะไรดีดีตรงที่เราเปิดใจคุยกันครับผม
ครับ
อืม
ถูกเรื่อง
เปิดใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาล่ะงั้นเราลองเปิดใจกันดู
ใช่ค่ะแล้วพี่เพิร์ดอะคะมี
จ้ะ
แบบ น้องนี่คือที่หนึ่งเลยไหมตอนทุกวันนี้
โหจริงก็แบบเหมือนอย่างที่บอกไปว่าอยากให้อะไรดีๆกับต้าอยากเห็นแบบตาต้าแบบดังๆเลยเนี่ยใช่
แต่คิดต้านี่ไม่เอา
อืม
คิตตี้
คิดไม่
ไม่เอาไม่เอา
เออ
อืมเป็นน่ารัก
แซนตี้เหรอเนี่ย
นี่โอ้โหหมายอีกแล้ว
นะแซนตี้
ดูเหมือนมีปมเหมือนกัน
ไม่มีใด
นี่ใช่ไหมใช่ไหม
เออดูเหมือนมีปม
ชอบชอบครับ
อืม
อืม
ครับ
แน่นอน moment ต่างๆของพวกคุณเรามั่นใจว่าเราจะได้เห็นในคอนเสิร์ตของพวกคุณ
จะได้เห็นบนแฟนคอนแน่นอน
ก็ได้เห็นแน่อะไรนะ
แน่นอน เพราะจากที่คุยแล้วทุกคนดูใส่ใจเรื่องรายละเอียด
ครับผม
มีซีนดอกไม้บนเวทีไหมคะ
ก็
อุ้ยอุ้ย
สิ่งดอกไม้ก็
ซีนดอกไม้
กำลังอยู่ในช่วงระดมความคิดอยู่
แป๊บนึงนะ
เออ
ถ้ามีการให้ดอกไม้บนเวทีฉันจะตีบางคนบางคน
เพราะว่าเธอแพ้เกสรดอกไม้ไงหายแพ้แล้ว
หายแพ้เลย
ฉันจะตีไม่
เออ
เอาดอกไม้ปลอมอะไรก็ได้นะ
ไม่ค่ะทุกคนอาจจะไม่เคยได้ทุกคนอาจต้องเคยได้ยินเพลงนี้ความรักชนะทุกสิ่ง
ใช่
นี
ความรักก็ชนะ
่
อ้าว
เกสรดอกไม้ได้ถูกปะ
ได้
หวานเลย
ล่ะอืม
หวานเจี๊ยบโอเคอ่ะงานไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณน้องๆ
น้องๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่ครับฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
PerthSanta Time Stopper Fan Con นะครับ
เอาเลยครับ
พี่ซานต้าเตรียมดอกไม้สักช่อหนา
ขอบคุณครับ
อ๋อได้เลยครับผม
โอเคเผื่อให้บนเวที
เออ
โอเค